งามงามแรกๆให้พวกเขาใส่สีไหนลงมือเนี่ยสีนี่บอก
ตอนนี้ก็มีนักเตะใน
ซื้อยังเนี่ยซื้อยังซื้อยังก็
โอ้ยแห้งโอ้ยแห้ง
จับครับ จับนี่เนี่ย
เอาครับภูมิครับมีครับพี่จ้องครับชอครับนี่ครับ
ฮะ
อีวานครับอีวาน
อีวัน
วันเนี้ยวันเนี้ยวันเนี้ย
มาดิมาดิ
วันเนี้ยวันเนี้ย
เออ
อีวานลงเฟซ
อีวาน อีวาน อีวานนามสกุลนามสกุลอะไรนามอีวานอะไร
ลงปิ๊กครับ
U V A N
Last name last name last name
อีวาน
อีวาน
เอ้ยมันมันเป็นนามสกุลนามสกุลเขามีไหมเนี่ย
Last name last name last name
Last name Bunde. อ๋ออีวาน Bunde. บุนดีโอ้บุนดีบุนดีอีวานบุนดีอ่า from from อะไรฮะ แคเมรูน แคเมรูนโอ้แคเมรูนนี่คนขาวไหมแคเมรูนเนี่ยมีอะเออมีเออ
ให้กำลังใจนักเตะไง
เออเตะสักสักไอ้ยี่สิบนาทีก็พอนะรีบเข้าเดี๋ยวมึงจะดำเดี๋ยวโดนแดดนะเออ อยากขาวไหมอยากขาวไหมผ่าตัดแล้วกลับหนังอ่ะไปตั้งใจนะวันนี้นะ เอาสักกี่ศูนย์ดีวันนี้ เอาสองพอ เอาสองพอนะเอาสองพออ่าอ่า
เอาให้โอกาสนักเตะนะครับ
อ่ะตั้งใจกัน
ฝากแฟนไปที่ฟอร์เอฟซี
ผมไม่อย่างหรอกแต่ว่าไม่ค่อยเก่งแต่ว่าตลกว่าเก่งอยู่แต่ว่าแต่ว่าผมนี่ว่าไม่ค่อยเก่ง ตั้งใจอย่างเดียว ตั้งใจฝึกตั้งใจซ่อมมือนี่ก็ตั้งใจ เพราะเป็นเทื่อแรกหลังเป็นเทื่อแรกทั้งสี่มาเมืองเนี่ยหลักสีมาทุกแมตช์ต่อไปเนี่ยให้มาให้ร่างใจตลอด ตั้งใจกันเด้อเลยเด้ออ่ะเอา
สองมือประธานนะ
สู้
คันเขาชนะเสียให้ยังเขามือนี่
ใช่ก่อน
คันเขาชนะเนี่ยเสียยังเขา
อยากได้ยัง
เสียเอายังให้เขา
อ่าเจครับ
เอาสองศูนย์เอาสองศูนย์ได้ยังเอา
เออ
กี่ดองกี่ดองนี่กี่ดองมากี่ดองมา
ยังก็
แล้วไปคุณไปไป
เดี๋ยวกูไปเที่ยวซ่องกันไหม
เอาลูก เอาลูกเลยจักบาท เอาลูกจักบาท
ไป
อ่าอยากได้เมียแล้ว
หัวหน้าทีมหัวหน้าทีม
เอาคนไหนทีมหาได้สองศูนย์นี่จะเอายังเอา
เออ
ครับ
ฮะเอาโดนัทป่ะได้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 ดูสิผมกินโดนัทกันมั้ยเนี่ยฮะเออเดี๋ยวจัดให้จัดให้เออ
โอเค โอเคอ่ะเต็มที่แล้วน้องเนี่ยอ่ะมือนี้เลย
ได้ได้เลยมื่อนี้เต็มที่
อืม
แต่อย่าได้เมียนะมันมาเดี๋ยวมาเรื่องสามทุ่มไปพ่อกันนี่พ่อกันกินปลาเด้อพาไปเที่ยว
อืม
ฮะทุกคนไปเลยเราเราเราครับไปเต็มที่เลยเด้อไปกันไปพ่อกันทุกคน
เราเจอกันที่สนามครับ